สวัสดีค่ะ เอ็ม วี ใหม่ล่าสุดจากวง Blackpink นะคะ เพลง Kill This Love ค่ะ ของน้องเจนนี่นะคะ Eyeliner Glitter ม่วง สวัสดีค่ะ นียาเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ กระแสที่มาแรงมากที่สุดคงไม่มีใครปฏิเสธค่ะ เอ็ม วี ใหม่ล่าสุดจากวง Blackpink นะคะ เพลง Kill This Love ค่ะ ซึ่งในมิวสิกวิดีโอนะคะ เราก็จะเห็นน้องๆเขาเปลี่ยนลุคกันหลากหลายลุคมากๆเลย และมีอยู่ลุคนึงที่นียาชอบมากๆ นั่นก็คือลุคของน้องเจนนี่นะคะ ที่เป็น Eyeliner Glitter ม่วง นียาก็เลยจะมาลองแต่งให้ดูในวันนี้ค่ะ จะมีขั้นตอนยังไง และมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย วันนี้นะคะนิยาก็เตรียมผิวมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องใช้ primer เพื่อเป็นการเตรียมผิวให้เนียบซะก่อนนะคะ วันนี้เลือกใช้ของ Makeup Forever ค่ะ โดยลงผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Base Smoothing Primer ก่อนนะคะ และบริเวณ T-zone ที่ผิวหน้ามันเงาง่ายๆ โดยเฉพาะในฤดูร้อนมากๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็ตามด้วย Mattifying Primer เฉพาะบริเวณ T-zone ค่ะจากนั้นนะคะวันนี้เลือกใช้ Liquid Foundation เป็นแบรนด์จากเกาหลีนะคะ นั่นก็คือ Pony Effect Seamless Foundation นะคะ วันนี้เลือกใช้สี Nude Beige ค่ะ ปกปิดจุดที่เรามีปัญหาที่เรากังวลนะคะ ด้วย Concealer วันนี้ก็เลือกใช้ของ Pony Effect เช่นกันนะคะ เขามีชื่อว่า Profit Liquid Concealer ค่ะ อันนี้ดีมากเลยอะส่วน Loose Powder นะคะ วันนี้ก็เลือกใช้ของ Makeup Forever ค่ะ เอช ดี High Definition Powder และเพื่อความ Perfect แบบน้องเจนนี่นะคะ เราก็จะมาใช้แป้งที่เป็น Foundation Powder เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ วันนี้เลือกใช้ของ Pony Effect นะคะ รุ่น Cover Fit Powder Foundation เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปลง color กันนะคะ ขอเหลาหน้าให้เรียวเหมือนน้องเจนนี่ก่อนนะคะ วันนี้เลือกใช้ของ NYX ค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือ liner ฟาดเส้นใหญ่สีม่วงแล้วก็มี glitter ซึ่งก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะ เราจะมาลง อายแชโดว์แบบคัดเบ้าลางๆ เพื่อสร้างเบ้าตาก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ลง JillStuart Eye Jelly Color นะคะ สี ศูนย์สาม ค่ะ เนื้อเขาก็จะเป็นแบบเจลลี่แบบนี้นะคะ เราจะเลือกลงด้วยสีนี้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาลงสีเหลืองค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะสร้าง outline รอบดวงตาของเรานะคะ ด้วยดินสอ gel liner ค่ะ วันนี้ที่ใช้นะคะจะเป็นของ woobury ค่ะ Stay twenty-four วันนี้นะคะ liner ที่เราจะเขียนเป็น outline เนี่ย จะต่างจาก outline ที่เราเคยเขียนกันมานะคะ ก็คือเราจะลงเฉพาะหางตาจากใต้ตา นะคะ เข้ามาวนเป็นวงกลมเล็กๆ ระยะแค่ประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตร ส่วนหางตา ก็จะเขียนเข้ามา ด้านในแค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งเซนนี้นะคะ แล้วก็ลากหางขึ้น แบบเฉียวๆแบบนี้ ไม่ได้ต้องเขียนแบบละเอียดมากนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็น outline เพื่อที่เดี๋ยวเราจะลงสีทับ แล้วก็ลง glitter ทับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการลงอายไลเนอร์ที่เป็นสีม่วงแบบมี glitter แล้วนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนถ้าเกิดลองทำเป็นครั้งแรกนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของ glitter หล่นมาบริเวณรอบดวงตานี้ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แป้ง loose powder อันเดิมค่ะ แตะรอบดวงตานะคะ โดยยังไม่ต้อง blend นะคะ เพื่อที่ว่าเวลา glitter หล่นลงมาเราจะได้ปัดออกได้อย่างง่ายดาย ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะใช้ Liquid Liner ค่ะ วันนี้ใช้ของ Mote ซึ่งเราจะเลือกใช้ สีน้ำตาลค่ะ เราจะเขียนทับนะคะ gel liner เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ลากมา ที่บริเวณ รอยพับตาด้วย ช่วยเพิ่มความคมนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะใช้อายแชโดว์สีม่วง ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ <laughs> เราก็จะใช้สี นี้ เราก็จะลงทับลงไปนะคะ บริเวณที่เราลง liner ไว้เมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่าเราจะทาลงบนรอยพับเปลือกตาทั้งหมดนี้ไปเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะปัดฝุ่นส่วนเกินนะคะ บริเวณรอบดวงตาออกนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าสีคมชัดมากขึ้นนะคะ ขึ้นอยู่กับอายแชโดว์ที่เรามีนะคะ ถ้าสมมุติว่าอายแชโดว์ที่เรามีเนี่ย pigment ไม่ชัดมาก เราสามารถลงอายไลเนอร์แบบ liquid นะคะ ตลอดทั้งช่วงรอยพับของตานี้ได้เลยค่ะ แล้วลงอายแชโดว์ทับนะคะ สีก็จะชัดแบบนี้เลยค่ะ ต่อจากนี้นะคะเราจะมาลง glitter กันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเลือกใช้ของ I'Cayla ค่ะ Single Glitters Eyeshadow นะคะ สี ซี ศูนย์ สาม สีที่มีชื่อว่า Strawberry C ค่ะ เราก็ใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆแตะลงไปตาม outline ของเราค่ะ อึซึอึซึอึซึใช้นิ้วนะคะ จะรู้สึกได้ว่า glitter ติดดีกว่าค่ะ แต่ว่าบางจุดนี้ก็จำเป็นต้องใช้แปรงจริงๆเป็นยังไงบ้างคะกับลุคของ Blackpink Jennie เพลง Kill This Love นะคะ ก็ถ้าสมมติชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนนะคะ ถ้าอยากให้นียาทำคลิปอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ